กนิกาลีลาวดีและกาสุภาออกมาหาพอเถอะลูกแล้ว
สวัสดีค่ะพ่อจ๋าสวัสดีค่ะพ่อ
สบายดีลูกเอ้ย
สวัสดีค่ะพ่อ
คุณพาจงรักษาเจ้าสละลูกเอ้ย
เอ้พ่อไอ้เด็กบ้านนอกไม่ได้ใส่เขาไม่ได้บ้านของพวกเรานี่มันมีมารยาทจังเลยค่ะ
ลูกเอ้ยนี่ก็บ่เอื้อนไก่หรอกคือ ลูกของยายสุปาพามณีกับพ่อพันธุมเปิดน้ำมาเพื่อจะเป็นคนใส่ของเราสละลูกเอ้ย
พ่อคะหมายความว่าพ่อจะเด็กบ้านนอกสองคนนี้เขามาไว้ในบ้านสิคะพ่อ
จริงแล้วล่ะลูก
พ่อคะคืนพ่อเด็กบ้านนอกสองคนนี้เขามาไว้ในบ้านกันนิกาชิบะเดี๋ยวมันจะเป็นขโมยลักของของพวกเรานี่ค่ะพ่อ
คงสิเป็นไปบ่ได้หรอกลูกเพราะว่าถึงอย่างใดจะเป็นเด็กจันทานก็ตามเราจะต้องพยายามแนะนำและก็สั่งสอนให้เขามีความรู้ติดตัวสละลูกเอ้ย นี่คฤหาพามณีและก็แนะนำให้ลูกของเราทั้งสามคนนี่รู้จักกับเรวัตและก็ไอ้เง่าสละลูกน้องเอ้ย
เลวัตไอ้เงาให้รู้จักกันไว้สานี่กนิกาลูกสาวคนโตของฉันน่ะทำความสวัสดีเขาสา
สวัสดีครับคุณกนิกา
ดีแม่นางงาม
ดีไอ้บ้าไอ้แม่เล็กไอ้แม่พ่อไอ้พ่อ
อย่าว่าจังสันแม่ย่าเอ้ยต้องเรียกว่าคุณนายมันจังถือกอย่าไปวางสั้น
สบายดีท่านคุณนาย
ไอ้บ้า
และกะเลวัดคนต่อไปนะกะคือลีลาวดี
สวัสดีครับคุณลีลาวดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
คนต่อไปนั่นอีกกะสุภา
สวัสดีครับคุณสุภาครับ
งามเนาะ
และกะคฤหาพามณีที่ว่าจังไหนล่ะเด็กสองคนนี่เขายังบ่ทันมีความรู้ติดตัวพี่ว่าจะไปหาครูมาศิษย์สอนให้เขาน่ะมีความรู้ติดตัวและก็มีอนาคตก้าวหน้าต่อไป
ตายพ่อ ไอ้เด็กบ้านนอกสองคนนี่ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเด็กเนี่ย
จริงแล้วลูก
จะได้ไปเศร้า
พี่คะพวกแกอยู่ไสไงเซอร์โตเท่าควายแล้วเข้าโรงเรียนเลยเนี่ย
เขาอยู่เขาไปเศร้าโฮมยังฝนตก
มึงเอ้ยมันบ่เป็นเขาโรงเรียนหรอกจังสันต้องไปเรียนหนังสือมันยังถึก
พี่คะพี่ที่จ้างผู้มาสอนเด็กจันท่านพวกนี้สิค่ะเชิญพี่เถิดอย่าส่วนคฤหาพระมณีบ่พอใจน้องบ่ชอบสกุลจันทานบ้านนอกบ่มีมารยาทค่ะ
เช่นเดียวกันค่ะพ่อ การนิการนะว่าขอลดเกียรติของลูกสาวสุมังคลาเศรษฐีไปมั่วสุมตระกูลจันทานหรอกค่ะพ่อ เป็นถึงขั้นลูกสาวเศรษฐีไปมั่วสุมตระกูลจันทานบ้านนอกขยะแขยงจะตาย
กันนิกา เป็นคนจังสันไปได้และกะเลวัดกับไอ้ย่าก็เหมือนกันอย่าไปถือสาหาความเลยเพราะว่ากันนิกาเขาเป็นคนนิสัยแบบนั้นเอง สุภาลีลาวดี
ยังค่ะพ่อ
พาเลวัดกับไอ้ย่าเนี่ยเขาไปพักผ่อนและกาเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวก็หาให้เขาใส่เขานุ่งและกาอาหารการกินก็แต่งให้เขากินนะลูกนะไปและก็พากันไปลงลำโรงเรียนพอจ้างผู้มาสอนนะลูกนะไป
สุภาคนใส่หน้าบ้านของพวกเราพี่ตะพูทาดีๆนะน้องค่ะพี่พิเศษคนใจเสือลายๆเนี่ยเนาะสุภาน้องก็ว่าคือกันนั่นแหละค่ะ
อย่ามาเย้ยต่อ
ไม่ได้เย้ยหรอกค่ะพี่ยาว คุณเลวัตพี่ยาวฉันต้องขอโทษด้วยที่พ่อกับแม่ โอ้ ฉันลืมไป ที่พี่กนิกากับแม่เว้าบ่เหมาะหูพวกคุณ พวกฉันขอโทษด้วยเด้อค่ะพี่ยาว
ครับ ผมบ่ได้ถือโทษโกรธเคืองสิ่งใดๆทั้งสิ้นดอกครับ คุณลีลาวดี
พี่ยาว พี่เรวัตมาเหนื่อยๆก็เข้าไปหาอาบน้ำกินข้าว เดี๋ยวสายจักหน่อยฉันสิพาไปโรงเรียนค่ะ
ครับ
ไปเถอะค่ะ
คุณลีลาวดี
จากได้จากบ้านบ้าน ลูกสาวท่านเศรษฐีหลวง พาเอาชายมาอยู่นอกสถานกว้าง เพิ่นเป็นคนสยามแต่เตรียมตัวทุกประเภท ถึงแม่นางผู้น้อยเขาก็น้อมอ่อนโยน แม่นมีครูมาสอนให้วิชาการด้านฉลาด เขาเรียนดีตลอดล้วน ส่วนเว้าสู่อัน นับวันกลายเป็นมื้อ สัปดาห์หมุนเคลื่อน ปีเดือนนับมื้อจ่อ แถมเข้าท้ายปี แล้วว่าชายผู้นี้แสนฉลาดหลักแหลม แต่ลีลาวดีแนมเห็นชายจริงแท้ เขาสกุลจนหาย จัณฑาลก็ตามสั่ง คนบ่หาแต่อ้างสกุลกว้างเก่าเดิม หากว่าชายขี้ลายว่าโตเก่งการเรียน เกิดจองหองถือโตอวดโอละเยอยิ่ง ฉันเป็นหญิงซ้อมแล้วจิตใจนี่มันตาย ถือยังเป็นพี่น้องการใกล้เกิดดอง สิว่าหอมกะบ่ใช่ เขาว่าแน่มีศาสตร์ จัดว่าเป็นชายดี อยากสิมีชายเฒ่า